ฝุ่นก็หลายเด้ ระวังเด้อ เรื่องฟืนไฟเผาขยะโน่นนั่นนี่ ช่วงนี้ไฟมันลุกลามไหม้เร็วเด้ เห็นข่าวสารทาง อบต. เขาลงออกปฏิบัติการรถดับเพลิงเขา ไฟไหม้หม่องหั้น บางบ่กี่มื้อคือจั่งอยู่ใกล้ๆโรงเรียนซั่นล่ะ เผาขยะบ่หรือจั่งใด มันลามไปหากองไม้กองฟืน ระมัดระวังรักษาทรัพย์สินเจ้าของ อย่าประมาทเลินเล่อเด้ บ่ได้ อากาศร้อนนำ ผู้สูงวัยไปหั้นไปนี่ก็ระวัง อากาศร้อนๆนี่ โอ้ย มันสิว่า เดบสมอเดไปหั้นน่ะมัน กุศลธรรมมาใส่หนี้พระเท่านั้นแล้วบาด <laughs> บ่มักวัด บ่มักพระปานใด ก็บ่มุมพระได้บัดตาย <laughs> มันพอปานนั้นล่ะ ยังว่า คำว่าพระนี่ เฮาฝึก เฮาเป็นพระก็ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติพระนี่มันต้องมีกฎมีระเบียบพอสมควร อย่างหลวงพ่อจั่งซี้ สมมุติพระ บวชมาในพระพุทธศาสนา ก็ออกจากลูกชาวบ้านนั่นนะ บ่ได้หล่นมาแต่สวรรค์ชั้นวิมานไสเด้ ออกมาจากลูกชาวบ้านนั่นนะ บ่แม่นว่าเห็นสมมุติพระบางรูปบางท่านไปทำความผิดมา ก่นด่ากัน มีกิเลสแล้วไปบวชทำไม ก็มีกิเลสเบิดนั่นล่ะ เขาจึงมาบวช พระพุทธเจ้า ตอนบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ เพิ่นก็มีกิเลสนั่นน่ะ <laughs> เพิ่นจึงมาบวช เห็นความทุกข์ ดิ้นรนหาช่องทางสิออกจากทุกข์ เพิ่นจึงออกมาบวช ยสกุลบุตรคือกันก่อนสิออกบวชก็เห็นความวุ่นวาย จั่งได้หนีหาหม่องสงบ จั่งได้มาพ้อพระพุทธเจ้า จั่งได้ฟังธรรม จั่งได้บวช เริ่มต้นก็อยากกันนะ อยากหาหม่องมันออกจากความทุกข์ อยากหาหม่องมันออกจากความสงบ หาช่องทางหา จั่งว่าอยากกับหลงนี่ก็อยู่ใกล้กันได้เลย <laughs> อยากกับหลงอยู่ใกล้กันคือหยัง อยากก็ให้มันรู้จัก ให้มันระงับความอยากได้ ให้มันพอดีพองามนะ เพิ่นเรียกว่าตัณหาพาอยาก คือจั่งเฮาหิวข้าวนี่ล่ะ แต่กินด้วยความหิวนั้นบ่ปานใดเลย แต่กินย้อนความอยากนั่น โอ้ย มันเท่าใดก็บ่จักพอ บ่จักห่อจักหิ้วเอาก็ปานนั้นนะ กินย้อนความอยาก อยากได้อันนั้น อยากเอาอันนี้ แต่กินย้อนหิวเนี่ยมันก็กินอิ่มแล้วมันก็แล้วไปนะ <laughs> พิจารณาเบิ่ง จั่งว่ามันอยากมาแล้ว เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ระงับความอยากได้ อยากมานั่งสมาธิ ได้นั่งแล้วก็จะสิอยากต่อไปอีกหั้นนะ ได้นั่งแล้วก็พอนะ บ่แม่นอยากไปฮู้ความสงบเป็นจั่งซั้น ความสงบเป็นจั่งซี้ <laughs> อย่าไปอยากมันปานนั้นนะ อยากมาปฏิบัติ ได้ปฏิบัติแล้วก็แล้วไป มันสิพ้อสิเจออิหยังก็แล้วแต่มัน ถึงเวลานั่งก็นั่งอยู่ในท่าอิริยาบถเดียวนี่ ท่านั่งนี่ ปิดทวาร ทั้งกายก็งดความเคลื่อนไหว ตาก็หลับลงหน่อยๆ ให้มันเหลือแต่จมูกนะ สถานที่ก็หลีกเร้นหาหม่องมันไกลเสียง อินทรีย์บารมีเฮาบ่แก่กล้า บ่เข้มแข็งก็ระมัดระวังนะ เบิ่งลมหายใจเข้าออก มีพุทโธอยู่กับมัน เบิ่งนะ มันยากนำอยากนะ ถ้านั่งแล้วอยากสงบเป็นจั่งใด ฌานนั่นฌานนี่เป็นจั่งใด ก็งอไปเปิดไปพื้อเบิ่งในตำราอีกแล้ว กูฮอดขั้นนั้นละบ่ ขั้นนี้ละบ่ เพิ่นจั่งว่า แต่ก็มาคุยโม้โอ้อวดกันเดียวละบาด เป็นจั่งว่ากลองนั่น แต่มีคนตีนะมันดังเสียงม่วนเขาเอิ้นกลองมันดี กลองมันดี แต่กลองอยู่ซื่อๆดังตุ้มตุ้มขึ้นเขาเอิ้นกลองจังไรนะ <laughs> กลองจังไร ห่วยอยู่บ่ได้แล้ว แต่กลองเพลอยู่ดีๆมันดังขึ้นมาใต้ทุนกุฏินั่น พระเณรสิกล้าอยู่วัดบ่ล่ะ บ่กล้าแล้วนะ พระผู้ประพฤติปฏิบัติตั้งใจมรรคผลนิพพานนี่เพิ่นจั่งบ่ได้ออกมาเว้าเรื่องฌานเป็นจั่งซั้น สมาธิเป็นจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้ค่อยเว้าหรอก เพราะว่าฌานสมาธิมันก็เป็นของฮู้อยู่ในใจเจ้าของนี่ ฮู้อยู่ในกายเจ้าของนี่ สมาธิตั้งมั่น ละชั่วทำดีไปนะ ภาวนาไป เห็นไปจั่งซั้นนะ ให้ฮู้จักจั่งซั้น เฮามานี่คือกัน มาวัดจั่งซี้ คือกันกับเขาเอาข้าวไปให้ อาหารไปให้หมูกินเลย มาได้ยินได้ฟัง มันเป็นบุญเอาโคได้เลย จำเอาแล้วเอาไปแก้ไขเจ้าของ ธรรมะนี่มันเป็นส่วนเอาไปแก้ไขปรับปรุง ส่วนที่มันขาดเขินในกายในจิตเจ้าของนี่ ส่วนที่มันบ่เต็มนี่นะ เฮ็ดให้มันเต็มขึ้น บ่มีหม่องเพิ่งเลยเด้ คู่มื้อเฮาบ่เพิ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระสงฆ์ที่เว้านี่ก็บ่ได้เว้าเรื่องสงฆ์ห่มเหลืองโกนหัวนี่ดอก เว้าถึงหลักธรรมที่เฮ็ดให้คนเป็นพระสงฆ์ได้ ผู้ใดเข้าไปประพฤติปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ญายะสุปฏิปันโน ปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ สามีจิปฏิปันโน ปฏิบัติสมควรแก่การกราบไหว้ของผู้คนทั้งหลาย มันสิไปเข้าไป ปฏิบัติดีก็ดี มันตรงต่อหลักธรรม หลักวินัย ปฏิบัติดี ทำดี ให้มันตรง ปฏิบัติตรง มันตรงไปต่อทางที่ออกจากทุกข์นะ จนมันเข้าไปถึงญายะสุปฏิปันโน ว่ามันเป็นไปเพื่อความออกจากทุกข์นะ มันจั่งสิสมควรการทำอัญชลีกราบไหว้ของผู้คนทั้งหลาย บ่สะดุ้ง ยามเขากราบนั่นนะ เห็นบ่หลวงปู่ชา เฮ็ดให้เพิ่นเอามาใคร่ครวญตอนเพิ่นบวชแล้วบ่ทันออกปฏิบัติ ยังอยู่วัดตามประเพณีอยู่นั่น ไปบิณฑบาต ผู้เฒ่าเปิดกองข้าวใส่บาตร ยกใส่หัว มือสั่นลั่นทด ปับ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  <laughs> อธิษฐาน ก่อนสิจกเข้าในกองใส่บาตร กลับเมือวัดเพิ่นก็ โอ้ย เขาทำบุญใส่บาตร อยากได้บุญนำพระ ว่าพระไปโปรด เพิ่นก็คิดกลับมาหาเพิ่นบาด เฮามีบุญให้เขาอยู่บ่นะ เพิ่นจั่งได้ออกประพฤติปฏิบัติ ย้อนคิดจั่งซี้เลยจุดกำเนิดเกิดแห่งการแสวงหาโมกขธรรมขององค์หลวงปู่ใหญ่เพิ่นนั่นนะ คิดไปแล้วมันบ่มีสิให้นะ <laughs> จั่งได้ออกประพฤติปฏิบัติ เอาชีวิตแลกมาพุ้นเด้ ครูบาอาจารย์อยู่ไส ว่าเพิ่นประพฤติปฏิบัติ ข้อวัตรปฏิบัติ ย่างพายบาตรแบกกลดไปหา ไปลพบุรี เข้าไป นั่น ขึ้นพุ้น อีสานตอนเหนือพุ้น เมืองสกลนครพุ้น ไปหาหลวงปู่มั่น ได้ข้ออรรถข้อธรรมมาแล้ว ออกมาประพฤติปฏิบัติ เห็นบ่ ไผเคยฟังเทศน์เพิ่น ประสบการณ์ในป่าช้า อยู่กับความย้าน นั่งสมาธิมันย้าน <laughs> สิว่าจั่งใด เยี่ยวก็บ่กล้าออกไปเยี่ยว คันแจ้งมาออกไปเยี่ยวมัน โอ้ย นั่งออกเลือดออกเป็นลิ่มเป็นลิ่มออกมา นั่น พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นเอาชีวิตแลกมาจั่งได้เอาธรรมะมาเว้า มาบอก มาสอน ชี้แนะญาติโยมทั้งหลายให้รู้จัก คือสมัยแต่กี้ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์เพิ่นเทศน์ หลวงปู่ชาเพิ่นมาเทศน์ เพิ่นบ่ได้สอนแต่ธรรมะ สอนแต่วินัยกับพระกับโยม กับพระกับเณรเด้อ เพิ่นสอนโยมฮอดเฮ็ดกับข้าวพุ้นตั๊ว เฮาก็ตั้งใจฟัง เพิ่นสอนจั่งใด สอนโยมเฮ็ดกับข้าว สมัยก่อนเฮานี่ไปวัด เห็นบ่ ปลาแดก รู้จักอยู่บ่ล่ะปลาแดก อีไพ ปลาร้านะ เอาไปเป็นโตนตั๊ว ปลาแดกดิบ ก้อยดิบ กุ้งเต้น ก้อยปลาซิว เนื้อดิบ ลาบเลือด เอาไปให้พระกิน พระก็มัก เดี๋ยวพระก็ออกไปจากลูกชาวบ้าน เขาก็ถือเป็นเรื่องปกติ กินมาจั่งซั้น เฮ็ดมาจั่งซั้น มัก ว่าแต่ชาวบ้านญาติโยมมีการมีงานนี่ ไปเอากองข้าว เอาปิ่นโตนำวัดเพิ่นเอามา ตี 4 ตี 5 เอาไปส่งพระแล้ว เพิ่นทำวัดบ่ทันแจ้งซ้ำได้ <laughs> กะว่าเอิ้นเณรมาถวายแจ้งออกก่อนบิณฑบาตโอ้ยฉันตับหวานตับหยังกันเข้ากันนี้ เขาก็มีความยินดีปรีดาเอาไปให้พระฉันพระก็ม่วนดีล่ะของดิบนะ พอหลวงปู่เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็มาสอนมาบอก พระฉันของดิบบ่ได้นะ เพิ่นก็มาบอก ปลาลงปลาร้ามันก็ให้ต้ม เฮ็ดให้มันสุกนะ ผักที่เกิดได้ด้วยยอดด้วยใบ หมากเขือบักพริกเกิดได้ด้วยเม็ดจังซี่เพิ่นก็ให้คำกัปปิยโวหารไว้ เพื่อให้พระนั้นบริสุทธิ์ด้านศีลนะ ด้านวินัยนะ เพิ่นสอนจังซั่นนะ พิจารณา เพิ่นสอนญาติสอนโยมสอนพระสอนเณร มีกันหนึ่งบันเทศไว้ คันเอาลูกมาบวช ก็ย้านลูกตาย กินข้าวมื้อเดียว ย้านลูกตาย เฮียนอยู่ข้างวัดน่ะ ค่ำมาเมื่อตาปีนกำแพงวัดเข้ามา เอาส่งนมส่งโอวัลตินมาส่งลูกอยู่กุฏิก็มีนะ ปานนี้ลูกบวชก็อยากได้ลูกอยากได้บุญนำลูก ลูกบวช แถมพ่อก็มา คือกันกับ วัดฮ้อสมัยตะกี้ ลูกชายมาบวช วัด เพิ่นบ่ให้สูบบุหรี่บ่ให้สูบยา ย้านลูกตายมาจังหันก็เสี่ยงยาไปให้ลูกอยู่กุฏิพุ่นบาดนี่เห็นบ่ล่ะ ความฮักของพ่อของแม่มันก็มาทำลายข้อวัตรปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ แทนที่สิได้บอกว่าฝึกถ้ามันตายผู้บวชก่อนมันตายเบิดแล้ว กินข้าวมื้อเดียว อดยาสูบม่วนบ่นี่แต่มันตายมันก็ตายเบิดแล้วนะ สมัยก่อนมันอาจสิ เป็นเรื่องปกติไปสิไปบอกว่าองค์นั้นเพิ่นสูบองค์นี้เพิ่นสูบจะสิไปเว้าจังซั่นนะ บางคนบางท่านเพิ่นว่า หลวงปู่คูณก็ยังสูบเพิ่นเด้ทำไม ขี้ยาหลวงปู่คูณสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน ซอยสังคมสงเคราะห์มากมายมหาศาลเด้อ <laughs> ขี้คำหมากเพิ่นนั่น <laughs> โลกมันเป็นมาแบบใหม่บาดคนเฮาก็ มีบอกว่าวันงดบุหรี่โลก สถานที่ อย่างประเทศน้อยๆสิงคโปร์จังซี่แต่สมัยหลวงพ่อเป็นฆราวาส สิไปสูบยาตัวถีบได้บ่ใน ที่สาธารณะ สิไปถ่มน้ำลายตัวถีบได้บ่ทิ้งขยะได้บ่ เขาปรับเอาอีหลีปานใดบ้านเมืองเขาจังสะอาดสะอ้านแม่นบ่ เขารังเกียจกันปานนั้นปานใด เขาก็มีที่ให้สูบนะ จะไปสูบ บ่แม่นว่าขึ้นรถเมล์หรือไปจุดยาสูบ บ้านเฮาล่ะ โอ้ย ผู้ลางคน เมียอุ้มลูกน้อยซ้อนมอเตอร์ไซค์ ผัวเป็นผู้ขับ สูบยาอายทวนทวนขึ้นมา ผู้อยู่ทางหลังน่ะ แหงหูดังไปว่าแม่นนั่น ควายดมแก้มกัน งัวดมแก้มกัน <laughs> มาโลด เบิ่งเบิ่งติล่ะ มันเป็นอันตรายปานนั้นนะ ก็มาเถียง เอ้า ผู้บ่สูบบุหรี่ก็ยังเป็นโรคปอดอยู่เลย มันก็เป็นเบิดอันดะ คนเกิดขึ้นมามีอาการ 32 มันก็เป็นเบิดอันดะ แต่ว่าการสูบบุหรี่ การพวกฝุ่นละอองว่ามันนี่ มันอก อัตราเสี่ยงมันหลายกว่าพวกบ่สูบมันนะ เขาก็อยากให้ระมัดระวัง เขาเขียนบอกเพิ่นเด้ อันตรายเพิ่นเด้ ข้างซองบุหรี่ <laughs> คนแฮ่งซื่อดีนะ จักสิว่าจั่งใดนะ พอครูบาอาจารย์เพิ่นมาบอกมาสอน เพิ่นก็ค่อยปรับแก้ไขไป แม่ออกก็ฮู้จัก เอาของดิบไปให้พระฉันบ่ได้ ก็ฮู้จัก มันผิดวินัย เอาไปเอามาแต่กี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สูบ หลวงพ่อดำรงเพิ่นเว้าให้ฟัง โอ้ย สมัยเฮ็ดทางขึ้นถ้ำแสงเพชรบนน่ะ เวลาหลวงปู่ชาเพิ่นไปเยี่ยม เพิ่นเอายาสาเม็ดสั้นไปให้ เอายาฉุนไปแจก โอ้ย จั่งแม่นมันม่วน สมัยเพิ่นเป็นพระหนุ่มเพิ่นว่า ไปทำถนนขึ้นถ้ำแสงเพชร แล้วงานมายามค่ำ นั่งสูบยาเทิงก้อนหินนั่น มันเบิ่งควันมันเพิ่นว่า <laughs> พอกินหมากก็กิน สมัยแต่กี้ เพิ่นเห็นแล้วว่ามันบ่ดี บ่งาม บ่ควร บ่เหมาะ เพิ่นก็มาประชุมกัน ยกเลิก พระห้ามสูบบุหรี่ในสายสาขาของน้องลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ใหญ่เพิ่น ลูกศิษย์ลูกหาก็เห็นครูบาอาจารย์ว่ายกครูบาอาจารย์ไปซะ แล้วให้ครูบาอาจารย์กินหมากได้ บ่ยกไผ หลวงปู่ศรีเพิ่นว่า บ่ยกไผทั้งนั้นแหละ เลิกก็ต้องเลิกนำกัน ห้ามก็ต้องห้ามนำกันเบิด วัดหนองป่าโพงเฮาจึงเป็นต้นแบบในการห้ามสูบบุหรี่ ห้ามกินหมากนะ ถ้าหม่องใดยังสูบบุหรี่ยังกินหมากอยู่ก็ฝืนนะ ฝืนกฎข้อวัตรของคณะสงฆ์ไปนั่นนะ บ่แม่นบางรูปบางท่านว่า โอ้ เราจะมาบัญญัติที่วัดเราไม่ต้องทำอะไร เราไม่กล้าบัญญัติอะไรขึ้นมา มันจะไปแข่งกับพระพุทธเจ้า มันไม่ได้บัญญัติไปคนห้ามสงฆ์ทั้งปวง มันบ่เป็นข้อห้ามของสงฆ์ทั่วโลกเลย เป็นข้อห้ามเฉพาะนะ เขาบ่เอิ้นบัญญัติขึ้นมา ตั้งกฎกติกาข้อวัตรขึ้นมาเพื่อมาบังคับผู้มีศรัทธาบวชในพุทธศาสนา จะเดินเข้าไปหามรรคผลนิพพานในอนาคตอันไกล เพิ่นจั่งห้ามเพื่อความเป็นระเบียบ บ่แม่นไปบอกมันถืกกิเลสเจ้าของ วัดเราไม่มีกฎระเบียบอะไรนะ อยู่กันไป <laughs> อยากกินข้าวเย็นตอนไหนก็กิน กินข้าวเย็นมันชั่วนักหรือ เพิ่นว่าไปอีกก็มี <laughs> ห่วย ถ้าไปบัญญัติก็ไปแข่งกับพระพุทธเจ้าสิ พระพุทธเจ้าท่านว่าเราบัญญัติไม่ดีแล้ว เราทำไม่ดีแล้ว อย่าไปเติม อย่าไปถอด เฮาบ่แม่นไปบัญญัติแข่งกับเพิ่น มันเป็นการปฏิบัติ ข้อวัตรปฏิบัติในเฉพาะวงกลุ่มของเฮาเองนี่นะ <laughs> อยู่ไสมันสิบ่มีกฎกติกา ทั้งโลกเขาก็มีกฎกติกา ห้างร้าน โรงงาน องค์กรนั่น องค์กรนี่เขาก็มีระเบียบ มีกฎกติกา มีวินัยของเขาในการควบคุมดูแลรักษา เพื่อให้มันเป็นไป เพื่อเป็นไปการปกครองที่ดีงาม เพื่อให้มันเป็นระเบียบในการอยู่ร่วมกันนั่นนะ นี่ <laughs> มันเว้าจั่งซี้ มันเว้าเอากิเลสเจ้าของมาเว้าออกหน้าออกตาไปก็มี จั่งว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าเพิ่นวางมาตรฐานไว้เพื่อปฏิบัติ เพิ่นบ่ได้ย้านตาย เพื่อจะดึงเอาคนทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนา ลูกหลาน กุลบุตรกุลหลาน บวชเข้ามานี่ ไปฮอดฝั่งฝา ไปฮอดนิพพานนั่นแหละ แต่เฮาบัดเอาลูกมาบวช เพิ่นย้านลูกตาย บาดนี้เพิ่นว่า ปีนกำแพงเข้าไป เอานม ส่งนมข้น ส่งโอวัลตินไปส่งลูก เสี่ยงยาสูบมาฝากลูก ย้านลูกเพิ่นตาย เห็นที่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ คันลูกบวช เพิ่นว่าอยากได้บุญนำลูกบวช เพิ่นบวชมาแล้ว บัดมาเฮ็ด พ่อบัดพาลูกเฮ็ดผิด เฮ็ดผิดธรรมผิดวินัย เฮ็ดผิดข้อวัตรปฏิบัติ พ่อแม่ครูอาจารย์ มันก็เป็นจั่งซั้นนะ เพิ่นจั่งว่าฮักหลาย เฮ็ดให้คนตาบอดตั๊ว สำคัญ พระเจ้าพระสงฆ์เฮาคือกันน่ะ สอนญาติสอนโยม ผู้เพิ่นเข้าอกเข้าใจในข้ออรรถข้อธรรม เพิ่นบ่ได้สอนให้โยมมาศรัทธาฮักในโตเพิ่นใด เพิ่นสอนให้โยมเอาศรัทธาของโยมเข้าไปถึงพระรัตนตรัย มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งไว้พุ้นนา ถ้าเอามาสอนมาฮักเจ้าของมาแล้ว ถ้าเฮาเจ็บป่วยตายมาก็โศกเศร้ากันคือเก่า หรือว่าพระรูปนั้นองค์นั้นที่เฮาศรัทธาเกิดทำผิดวินัยหนัก ทำผิดกฎระเบียบของสงฆ์ เกิดถูกทำโทษตามธรรมตามวินัยมาก็ ไม่น่าทำกับท่านเลย ท่านทำดีมาแล้ว ไม่น่าทำกับท่านเลย ว่าไปทุกข์อีกบาดนี้ มีหนำซ้ำองค์ที่เฮาศรัทธาเฮาเชื่อนั่นสึกไปบาดนี้โอ้ยมีเรื่องเล่าเช้าโจทย์สึกไปบาดโอ้ยไม่เข้าแล้ววัด นึกว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วยังทำอย่างนี้อีกไม่มีดีแล้วบัดนี้โอ้ปฏิเสธได้พุ่นอีกบาดนี้ เพิ่นยังว่า ถ้าเกิดตายไปก็เศร้าหมองอีก มันก็มีความทุกข์อยู่หั่นแต่มันถึง องค์ใดองค์หนึ่งรูปใดรูปหนึ่งนั่นนะ เพิ่นจึงว่าเพิ่นสอนให้ไปถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ถ้าผู้ใดเข้าถึงได้นั่นห่วย จิตมันบ่หวั่นไหวงอนแง่นคลอนแคลนแต่อันยังสิปรากฏขึ้นณปัจจุบันก็ตามนะ บ่ได้ยากนะ แต่เฮามันสอนกันมานี่แล้วกูมื้อนี้ม่อๆกันอยู่ม่องนี่แหละเพิ่นยังว่าอย่าหลงตำราอย่าบ้าอาจารย์พุ่นนะ มันเป็นจังซั่นเด้ ก็แยกกันที่ละบาดอาจารย์ข่อยอาจารย์เจ้าหลวงตาข่อยหลวงตาเจ้าที่ละบาด บางมองบางอาจารย์ข่อยสอน ยังบ่ทันรู้จักธรรมะ ยังบ่ทันเข้าอยู่พระพุทธปฏิบัติปฏิเสธตำราปฏิเสธคัมภีร์แล้ว ปฏิเสธครูบาอาจารย์รูปอื่นแล้ว หนักเข้าไปกว่านั้นปฏิเสธฮอดสาวกของพระพุทธเจ้าอีกแล้วนะเราจะไม่ฟังคำภาษิตของสาวก เราจะฟังคำแต่จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าเท่านั้นว่าไปจังซั่นอีกจักเจ้าของฮู้ธรรมฮู้หลักส่ำใดว่านะจักละวางส่ำใด พอจะเริ่มเข้ามาก็ปฏิเสธนะ ห่วยเป็นนักกีฬาปฏิเสธอุปกรณ์การ ออกกำลังกายมันก็สิมีกำลังอะไรจังใดล่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งนั่นนะ จังว่าโอ้ยหลวงปู่เฮาเพิ่นสอนเอาง่ายๆนี่บ่ได้สอนยากสลับซับซ้อนอิหยังดอกเว้าง่ายๆนี่ คือจังคนเฮา ไปขุดกระปูขุด หนูจังซี่ ขุดแล้วเมื่อจกลงไปบ่ถึงก็จมกันร้อยทั้งร้อยมาจมกันหูมันเลิก สิมีจักกี่คนสิบอกว่าแขนเจ้าของสั่น โลกมันเป็นแบบนั้น สิมีจักกี่คนสิกลับมาโทษว่าเจ้าของผิดนั่นมีแต่ผู้อื่นผิดเบิด เห็นว่าคู่มื้อนี่คือกัน มีแต่ผู้อื่นผิด บ่ว่าเชื้อชาติภาษาใดก็สร้าง ถ้าเอาความดีมาบอกสู่กันฟังบ่อยากฟัง มันเสาะแสวงหาแต่คนผิดกันมันมักโลด <laughs> โอ้ยถ้าผู้นั้นผู้นี้ผิดกันน่ะมักเสาะแสวงหาสืบหาโลดบาดข่าวจังซั่นจังซี่หาดี นักข่าวก็มักเอาไปเล่นแต่คนผิดกันน่ะนะเป็นจังซั่นน่ะ แต่ผู้เว้าเรื่องดีความดีความงามมันบ่อยากฟังบ่อยากเอานำไปเสนอ ข่าวดอก ถ้ามีคนผิดกันตลอดผัวเมียผิดกันผัวเมียแยกทาง แตกร้าวกันน่ะโอ้ยมักโลดบาดนี้ เอาไปเรื่องเป็นราวไปโลดแล้วคุมื้อนี้จัก มันถูกหรือมันผิด จักเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม โอ้ย ตั๋วคนทั้งประเทศก็มีบางเรื่องบางราวจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ จั่งว่าบางธรรมะคุมื้อนี่ก็เอาแล้ว คนด่ากันไปกันมา ด่าคนทั้งประเทศก็มี อย่าไปล้อเล่นกับศรัทธาคนเด้อ แน่นอนเด้อ ศรัทธาคนมีพลังหลายเด้อ ผู้ก็มีความเชื่อ สมัยครั้งพุทธกาลเคยอ่านพ้อ เคยอันนี้มา มีคนก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าหมู่บ้านนี้ นิคมนี้ ยังกราบไหว้บูชาศาลหลักเมืองอยู่เลย ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไม่มีสาระ พุทธเจ้าว่าจั่งใด ดีแล้ว จิตเขาถึงแค่นั้น เขาทำการกราบการไหว้ การกราบการไหว้ของเขา ก็ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่สร้างความทุกข์ ไม่บังเบียดใครเลย เพิ่นเว้าเรื่องจิตก็มาถึงแค่นั้น ก็ยังสำทับรับรองอยู่ว่า ประเพณีอันใดก็ตาม ถ้าเฮาสิไปแก้ไข ไปแก้ไขใหม่นี่ต้องควรไปศึกษาประเพณีอันนั้นนั่น ให้มันละเอียดเสียก่อน หมายถึงเข้าไปถึงจิตใจของญาติของโยมเขาซะก่อน อย่างศาสนาฮินดูจั่งซี้ เห็นบ่ เขาอันนี้ เขามีการบูชาเครื่องไม้เครื่องมือเขา ออกเงินกัน ผู้มีเงินก็ซื้องัวซื้อควายเป็นตัวเป็นตน ซื้อแพะมา มาล้มแล้วก็แบ่งกันไปเฮือนนั่นเฮือนนี่นะ เขาก็สิบูชาบักจกเสียมมีดพร้าเขานี่ล่ะ ว่าของหมู่นี้มีคุณประโยชน์ต่อเขา มีของหมู่นี้เขาจะได้เอาทำการเกษตร ทำการสร้างอาชีพให้เขาได้อยู่ได้กินได้ ปีหนึ่งเขาก็สิมีการระลึกนึกถึงของมวลหมู่นี้ว่าซั่นซะ เขาก็สิล้มเนื้อล้มหยังนี่แบ่งปันไปเฮือนนั่นเฮือนนี่กัน แบ่งกันกิน คือหมู่เฮาเลี้ยงบ้านนี่ละ ถ้าแม่นบอกให้ฟังง่ายๆว่าซั่นซะ บัดนี้ เมื่อเขามานับถือพุทธศาสนา เขาก็บ่ทิ้งประเพณีเขา เขาก็เฮ็ดคือเก่า แต่ว่าเขาหั้นบ่ล้มงัวล้มเนื้อ ฆ่างัวฆ่าแพะคือเก่า เขาก็ยังระลึกถึงมีดพร้าเสียมจอบมวลหมู่นี้ ว่าเป็นของที่มีคุณต่อเขา ได้สร้างอาชีพ จั่งซี้เป็นต้นนั่นนะ หมู่เฮานี่คือกัน ถ้าเห็นหยังที่ละออกแต่ละอย่าง มันต้องศึกษาเข้าใจ อย่าไปเบียดเบียนกัน อย่าไปเว้าให้กันนั่นนะ เบิ่งไปนะ เขามีศรัทธาถึงส่ำนั้นก็ให้เขาเห็นถึงไป อย่าสิไปว่า ไปดูถูกเขาว่ามันบ่เป็นประโยชน์ บ่มีประโยชน์นั่นนะ มันมีประโยชน์ต่อจิตใจของใครของเรา ใครศรัทธาอันใดก็ทำอันนั้นไป แต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันบ่เบียดเบียนไผ อย่างเขาเอาผ้าไปห่มพระธาตุ เอาไปห่มเจดีย์นั่นเจดีย์นี่ เขาก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ฟังใด โตสิไปนั่งว่าเขาจั่งใด ว่ามันเป็นประโยชน์จั่งใด ประโยชน์ที่เขาได้รับ ใครทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า จิตเขาถึงส่ำนั้นก็เขาเฮ็ดไป สักวันหนึ่งมื้อหนึ่งเขาฮู้จักเข้าใจ เขาก็สิพัฒนาสูงขึ้นไปเรื่อย อย่างเฮามาจังหันคือกันนี่แหละ เฮามาให้ได้แต่ทานด้วยกะปิจังหัน ได้ยินได้ฟังนี่ก็เริ่มมาบำเพ็ญรักษาอุโบสถ เริ่มมาเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติ เริ่มละสิ่งที่มันผิดออก ที่ทำไปมาก่อนหน้านั้น ก็ละออกไป ออกไปทีละนิดทีละหน่อย ข้าวสารอยู่ในหม้อนั่น ข้าวสวยอยู่ในหม้อนั่น มันบ่ได้มาเป็นข้าวสวยข้าวสารโลดเด้อ มันผ่านมาจักเท่าใดขั้นตอนมาได้ เสียมันไปเอาแต่ ตื่นขึ้นมาก็สิมาหาเขาบ่ให้สร้างธรรมไว้ บ่เป็นท่าเด้ เขาสร้างธรรมไว้ส่ำใดเขาจั่งฮู้มีสติปัญญาปานนั้น เบิ่งดีๆ อ้าว บอกให้ฟัง ต่อไปนี้ก็สิไลฟ์สดเทศน์ประกาศทางเพจไปนำว่า ทุกเย็นทุ่มหนึ่ง ทุ่มกว่าประมาณนี่ล่ะ ก็สิมีการไลฟ์สดธรรมะผ่านเพจวัดป่าโนนจิกนี่ล่ะ ญาติโยมฟังทางบ้านก็รอฟังเด้อ บ่ได้ไปไส เอาพระป่วยพระอาพาธเนี่ยมาเว้าสู่กันฟัง อ้าว